มา ทุเรียน สามถึงห้าโล สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด พิมพ์บินออกมายี่สิบแปดของส่งออกสามสิบวันนี้วันที่เท่าไหร่เพี้ยน วันนี้วันที่สาม สี่แล้ว โอ้โห ลูกที่หนึ่ง เป็นยังไงนี่ อืมลูกที่สอง อืม ก็ ถ้าเกิดว่ามันอร่อยก็ถือว่ามันคุ้มอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน อืม เปลือกบาง กินได้เลย โอเคเลยแหละเนื้อนี้เพี้ยน สีสวย คือมีจะขายทุเรียนนี่คงจะยากละ ต้องระวัง สุดละ ทำไม่เป็น ซื้อทุเรียนมาขายนี่จะเจ๊ง คือเรากินกันเนื้อเนี้ย
สี่เก้าเก้า
หวานเลยเหรอ
ไม่ไม่แบบ
ข้าวโพด
เขาบอกเขาบอกดูดิ
ได้เยอะอยู่นะ มันดูเหมือนจะลูกเล็กแต่ก็ได้เยอะ
เปลือกบางนะ เฮ้ยได้ว่ะ ได้ว่ะ เอาเขียงมา
ใกล้หน่อย โอเค
บอกเลย
ประเด็นคือถ้าจะไปขายทุเรียนนี่คงจะ ยากมาก
ถ้าอร่อยจะไม่ด่าใช่ไหม
อืมแม่งรอห้าวัน
ระวังระวังระวังขาด้วย กินทุเรียน
ขึ้น status ตั้งแต่เมื่อวานว่าจะมาส่ง
อยากกินแต่ทุเรียนไม่อยากกินขาหมูนะ ระวังขาด้วย
ไปทำทุเรียนขายนี่ตายพอดีว่ะ ไม่ต้องไปขายกัน
พูดถึงมันลูกมันเล็กแต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะพอแกะเนื้อมานี่เนื้อแบบเน้นๆเลยอะ
ว้า ว้า สวยไหม ทุกคนดูสวยไหม ฝีมือการปอกทุเรียนของบีวันนี้ ปอกขายขั้นเทพ นี่ นี่ โอ้โห ภาพนี้สวย ว้าว ปอกได้สวยงามมาก
หมาอยากกินเหรอครับ หมาอยากกินเหรอลูก
ปอกได้สวยงามมาก ว้าวว้าว นี่ สวยไหมทุกคน อืม เหลือง โอเคอยู่ ทุเรียน เนื้อล้วนๆ ปอกมาแล้วสองลูกเมื่อกี้ ได้อยู่กิโลกว่าเลย เนื้อทุเรียนล้วนๆ คุ้มไหมคุ้มไหม ได้มาโลกว่า เดี๋ยวเรามาดู เก็บก่อน ชั่งไอตัวเปลือก เมื่อกี้ชั่งเปลือกได้ประมาณเกือบโล โลหนึ่งอะ ดูว่า สี่เก้าเก้า รวมส่งแล้ว เหลือเท่าไหร่
อร่อย
สมกับการรอคอยอยู่ เท่าไหร่ หนึ่งกิโลอะ
มันจะได้สองกิโลอะ
เปลือกบางมาก เปลือกบาง
พอถึงเราเราก็อยู่ประมาณสองกิโล
สองโล
สองโลหน่อย
สองโลแล้วก็เนื้ออีกโลกว่าไง สามโล ทุเรียนตกประมาณสามโลสองขีด โอเคอยู่เปลือกบาง หวานกรอบหวานกรอบ พอส่งมาถึงก็ ทานได้พอดีเลย พร้อมปอก โอเค แค่นี้นะจ๊ะ จุ๊บๆ มารอบกินแล้วครับ
โอ้โห
ทุเรียนของเราวันนี้อร่อยมากเลยครับ ขับปูลองชิมไหม ให้ขับปูลองชิมหน่อยสิ ไหน อันนี้ก็สวยนะ เล็กๆ จิ้มลิ้มดี นี่ดูความหนาของเนื้อ โอ้โห ขับปู จัดการหน่อยสิ ไอหมาป่วย โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ห้ามไปยุ่งนะครับ ไม่งั้น เรียบร้อย อืม หวานกรอบอร่อย อร่อย ดูดิ สมกับการรอคอยไหม
ๆอร่อย
ทุเรียนนายดำ ทุเรียนนายดำ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
นู่นนู่น กว่าโดนแย่ง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
อืม อืม อืมข้าวปูอีกแล้ว อืม
แหม่มันจังหอมฉุย
จะเหลือเหรอ
พี่บอกตรงๆ
จะเหลือเหรอ
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
อืม